คลิปนี้มาดูวิธีการทำคอปีนแบบไขว้กันนะคะ ให้กดรอยแพทเทิร์นเสื้อมาตรฐานออกมาเต็มแผ่นนะคะ ความยาวจากเอววัดลงไป สามถึงห้า เซนติเมตร รอบอกรอบเอว วัดได้เท่าไหร่ ให้แบ่งครึ่ง แล้วก็หารด้วยสอง แล้วก็ให้บวกอีกหนึ่งนะคะ เป็นเสื้อที่มีเกล็ดข้างตัว แล้วก็เกล็ดกลางตัวนะคะ แล้วเราก็จะโค้งนะคะในส่วนนี้ เริ่มจากจุดนี้เลยค่ะ ข้างคอเก็บเข้าสักครึ่งเซนติเมตรค่ะ เส้นบ่าสี่ครึ่ง แล้วก็จากจุดนี้ก็วัดลงห้าเซนติเมตร แล้วก็ค่อยๆโค้งลงมานะคะ กึ่งกลางหน้า อีกด้านหนึ่งก็ทำเหมือนกันค่ะ จุดนี้ที่นำมาต่อกันอีกชิ้นหนึ่งนะคะ ในส่วนนี้ก็ตัดค่ะ ติดสกอตเทปไว้นะคะ ซึ่งเมื่อนำมาประกบกันก็จะได้แบบนี้นะคะ